สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ก็ พบกับนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ อ๋อขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวมาพามาชมข้างนอกนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับสินค้านะครับ เดี๋ยวพาชมข้างนอกนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสินค้ายามดึกๆนะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้า มือหนึ่งมือสองนะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับผม ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ ตัวนี้ก็จะเป็นของ P Audio นะครับ เป็นรุ่น P Audio ตูดเขียวนะครับผมสวยๆนะครับตัวนี้นะครับราคาดอกละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีอยู่ ฮัลโหลครับ ครับผม ครับผมอีกประมาณสิบนาทีโทรกลับมาได้ไหมพรุ่งนี้ผมไลฟ์สดอยู่ครับพี่ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้ายามดึกๆนะครับผมกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอ่าก็จะเป็นของ P Audio นะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วนะครับผม Voice สี่นิ้วนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของ สามร้อย เอส นะครับผม สามร้อย เอส นะครับสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ เดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า กับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ตัวนี้ดอกละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีอยู่แปดดอกนะครับอ่า สามร้อยเอส นะครับสวยๆเดิมๆนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็ฝากทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของ P Audio นะครับ P Audio นะครับ อ่า P Audio นะครับผม อ่าตัวนี้เป็นตองแปดนะครับ P Audio นะครับตัวนี้ตูดละสามร้อย เจ็ดสิบ บาทนะครับตูดละสามร้อยเจ็ดสิบ บาทท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อันนี้อยู่สิบสี่ตัวนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ P Audio ต้องแปดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เจ็ดห้าศูนย์คู่สอง อ่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับสวยๆนะครับ นี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของอ่า P อ่าตัวนี้ตูดละสามร้อยนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมต้องแปดนะครับต้องแปดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของอ่าสินค้าวันนี้นะครับก็จะเป็นของอ่าเอฟเฟกนะครับผม เอฟเฟกเก้าร้อยเก้าสิบนะครับมีอยู่สองตัวนะครับก็จะเป็นคอร์ส บี เอส บี นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นของอ่า คอร์สนะครับ คอร์ส ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับสองทางแล้วก็จะเป็นของอ่า power นะครับผม เจ็ด ดี นะครับไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของโลเยนนะครับ ตัวนี้สองร้อยวัตต์นะครับ มิก เอ็น พี อี นะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็น พี อี สวยๆนะครับ สนใจสินค้าก็แวะเวียนมาได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้ามือหนึ่งมือสองมีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมสนใจสินค้าก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ตูแหลมก็มีเยอะหน่อยนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้เป็นรุ่น ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผม มีอยู่เยอะนะครับผม ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับสวยๆนะครับ อันนี้ดอกลำโพงนะครับผม พี ซี เอ็ม นะครับ พี ซี เอ็ม แล้วก็จะเป็นของดูดตูดกิฟนะครับหนึ่งแปดหนึ่งสองห้านะครับแล้วก็ Silencer แปดร้อยนะครับแล้วก็จะเป็นของ Nexon นะครับ เอส ดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับมีอยู่สองตัวนะครับแล้วก็สองสองสี่สองนะครับมีอยู่แปดดอกนะครับ แล้วก็จะเป็นของอดอกตุ้มตามนะครับดอกตุ้มตามนะครับ ดอกตุ้มตามดอกละ สามพัน บาทนะครับผมโอ้ อย่างใสนะครับสวยๆเลยนะครับผมใช้งานน้อยมากนะครับแล้วก็จะเป็นของโอบอ้อมนะครับผม ขีปนาวุธนะครับ ขีปนาวุธนะครับ สวยๆเดิมๆท่านไหนสนใจสินค้าก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของดอกสิบแปดนะครับ เผื่อทุกท่านสนใจนะครับสินค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของรุ่นของ อันโต้นะครับก็จะมีของหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งร้อย เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม สองมิลหลักนะครับ ไมลอย ยู อาร์ สิบสอง ดี นะครับผม ทุกท่านสนใจสินค้านะครับมือหนึ่งมือสองก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้ายามดึกๆนะครับผม ตัวนี้ เอฟ เอ็กซ์ สองร้อยนะครับผมตัวละ สามพัน นะครับตัวนี้ เจ็ดห้าศูนย์คู่ สองพันห้าร้อย นะครับผมคู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ก็ใช้งานน้อยจริงๆนะครับนี่ครับดูลูกใหม่นะครับ สวยนะครับลูกใหม่ใช้งานน้อยนะครับ ตัวนี้ชุดนี้ สามพัน บาทนะครับชุดนี้นะครับ สามพัน บาท สวยนะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นกับผมได้นะครับเหล็กวอเทคก็มีนะครับเหล็ก มีดาคอนไอบ้าบ่ครับโอ้บ่มีเลยครับผม พี แปดแปด ตัวละเท่าไหร่นะครับผมตัวละสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของอ่า แหลกของสาย อาร์ เอ็ม เอส นะครับผมตัวนี้จะเป็นของอ่าตู้กลางนะครับ ตู้เบสนะครับสนใจสินค้าก็แวะเวียนมาได้นะครับตู้แหลมก็จะมา พันกว่าบาทนะครับตู้แหลม ดี เก้าเก้า นะครับผม ตู้ลำโพงนะครับเป็นของยองบางนะครับเหลืออยู่หกใบนะครับ ยองบางนะครับ หกใบนะครับท่านไหนสนใจสินค้าก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับว่าจะเป็น power นะครับมีหลายรุ่นว่าจะเป็น แอล สองพันสี่ เอส เจ็ดร้อย เอส เก้าร้อย นะครับ อี คิว Vortex นะครับก็มีเยอะแยะ เอ็น พี อี Modify นะครับ Servin นะครับ Audio Center นะครับผม เก้า ดี เจ็ด ดี นะครับ แล้วก็จะเป็นคมสันนะครับ Vortex อาร์ เอส นะครับโอ้โหมีเยอะแยะนะครับขี่ผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของ เอ็กซ์ แอล สิบหก นะครับตัวนี้ก็เปิดไม่ติดนะครับขายราคาแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ เอ็กซ์ แอล สิบหก ก็เอาไปเช็คเองนะครับผม ตามสภาพนะครับผมขายแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับก็จะเป็นของ ลังสรรค์นะครับ สี่ Channel นะครับผมแล้วก็จะเป็นของ เอ็น พี อี ห้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ อี คิว นะครับ สนใจสินค้าก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอ่า power ประกอบนะครับ power ประกอบก็จะมี สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับแล้วก็ สามพัน วัตต์นะครับแล้วก็เป็น สี่พัน นะครับผมของลักซาวนะครับผม สนใจสินค้าก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับไฟพาก็มีหลายตัวนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ดวงละ หนึ่งพัน บาทนะครับไฟพานะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ร้านตั้งอยู่เส้นถนนคลองสามคลองหลวงนะครับปทุมธานีนะครับ เส้นใหญ่เลยนะครับเส้นหลักเลยนะครับ อยู่เส้นหลักเลยนะครับเส้นใหญ่เลยนะครับ ผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับ rack ก็จะมีหลายตัวนะครับ rack ก็จะมี สาม ยู นะครับ สี่ ยู นะครับ สิบสอง ยู นะครับเป็นรุ่น compact ก็มีนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นของ โซนเป็นของมือหนึ่งนะครับโซนของมือหนึ่งนะครับเนี่ยครับ มีท่านไหนท่านสมเยอะแยะนะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับราคาลากหญ้านะครับราคาลากหญ้านะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นของตู้ ดี บี เค นะครับอ่ามาชมตู้ ดี บี เค เป็นยังไงบ้างตัวนี้ตู้ ดี บี เค นะครับมีอยู่สิบหกใบนะครับ มีอยู่สิบหกใบใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับซื้อสามใบนะครับอ่าแถมอ่ากล่องแหลกไปเลยนะครับ อ่าสวยๆนะครับผม อะไรหน้าใบ น้ำน้ำ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของอ่า ดี บี เค นะครับแปดนิ้วนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม ใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สิบหกใบนะครับผมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกดอกลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นของตู้นะครับ อเมเจอร์นะครับมีอยู่สี่ใบนะครับผมใบละ สองหมื่น บาทนะครับผม สนใจสินค้าก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหนึ่งคู่นะครับ ใบละ ใบละ สองหมื่น บาทนะครับผมมีอยู่หนึ่งคู่นะครับผมมีแหลก แปด ยู บ่ครับผมมีครับผมตัวนี้ก็จะเป็นของโซนมือหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของตัวแทนนะครับตัวแทนครับ อ่าร้านนรัญศักดิ์เป็นตัวแทนนะครับก็จะเป็นของตัวแทนของงานของซาเบสนะครับผมมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม มีทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อนะครับเป็นของอ่า ซาเบสแล้วก็มีประกันด้วยนะครับผมซื้อของผมไปมีมีปัญหาเอามาคืนครับเปลี่ยนตัวใหม่ครับผมนะครับผมก็จะไปแกะนะครับก็เปลี่ยนได้นะครับก็จะมีของซาเบสก็จะมีหลายราคาตั้งแต่ สามพันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ รุ่นนี้นะครับของซาเบสที่ผมเอามาเนี่ย เป็น มีเอฟเฟกต์ทุกตัวนะครับมีเอฟเฟกต์ทุกตัวนะครับแจ้งลูกค้ามีเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ตัวตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็น หกพันห้าร้อย บาทนะครับมีทุกรุ่นนะครับแล้วก็ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทเนี่ยมีอยู่สองรุ่นนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นของอ่าสิบหก Channel นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดก็จะเป็นของอ่า อ่า คิว เอ็ม นะครับ เอส อาร์ แปด นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าของมือหนึ่งนี่ครับทุกตัวนะครับอยู่ในร้านนี่ครับถ้าเป็นของมือหนึ่งเก็บ เก็บไปทางได้ทุกตัวนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับ นี่ครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับหรือท่านไหนนะครับหรือท่านไหนมีสินค้าเป็นของพวก mix ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับอยากเป็นมือหนึ่ง ก็เอามาแลกตี turn กับได้นะครับหรือจะเป็นต่างๆนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับรับแลกตี turn กันได้ทุกตัวนะครับอัปเกรดเป็นของมือหนึ่งก็ได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับตู้ พี เอส สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้วก็มีนะครับของ ที เอ งาน ที เอ นะครับสวยๆนะครับสิบห้าก็อยู่ที่ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อ่าสิบสองอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นงานของอ่า ที เอ นะครับงานสวยนะครับ ดอกลำโพงไมลอยนะครับเป็นของอ่ามือหนึ่งนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับดอกลำโพงทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับมีนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับวอยสี่นิ้วสามนิ้วนะครับก็มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับของตู้แหลมนะครับก็มีนะครับ นี่ครับงาน ที เอ นะครับสวยตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์นะครับผมหูยกเหล็กนะครับ เบ้าเสียบนะครับมีกับเพจหลังก็มีนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้าก็จะเป็นของมือหนึ่งมือสองนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้เผื่อทุกท่านสนใจนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้ากับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับมือหนึ่งมือสองก็มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวก คอร์สนะครับ คอร์สสองทางสามทางนะครับผมปลั๊กไฟนะครับรางปลั๊กนะครับมีเบเกอร์นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้เผื่อทุกท่านสนใจนะครับผม อุปกรณ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็ เออเออ ตัวนี้ก็จะมีของสายสัญญาณมีเยอะแยะนะครับ สายสัญญาณอุปกรณ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็แลกตีเทิร์นกับผมได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับก็จะเป็นดอกลำโพงสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับ มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับผมรายละเอียดนะครับผมรายละเอียดทุกตัวนะครับดูหน้าเฟซอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผม ลงรูปทุกตัวนะครับวันนี้ให้หน้าเฟซนะครับดูนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายรูปทุกตัวนะครับชิ้นงานของ ขายทุกอย่างนะครับที่ร้านเนี่ยผมลงไปให้หน้าเฟซอีกประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็จะจบการไลฟ์สดนะครับมาคร่าวๆดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับร้านเล็กๆนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับโทรเข้ามาสอบถามได้รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้เหมือนเดิมนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับมือสองก็ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตู้ลำโพงดอกลำโพงมีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวลงให้อีกรอบหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็ดูหน้าหน้าเฟซอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลงสินค้าทุก ทุกอย่างนะครับที่อยู่ในร้านเนี่ยครับเดี๋ยวลงให้นะครับผมไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวลงให้อีกรอบนึงนะครับสวัสดีครับ